สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ BTube ช่องนี้นะ หรือว่า ATube เก่านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ แล้วก็สละเวลามารับชมรวมถึงส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าย้อนวันวานเคยสงสัยกันใช่ไหมคะว่าสรุปแล้วเนี่ยคิงชาลอ่ะเคยรักเจ้าหญิงไดอาน่าจริงๆสักครั้งบ้างไหม เอไปดูภาพเก่าๆมานะ มีนะ ตอนที่ทั้งคู่แต่งงานกันเนี่ย เรียกได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสวีทของทั้งคู่จริงๆ เขาว่ากันว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ พอไปดูจริงๆค่ะ คิงชาลนี่คือตอนนั้นที่ส่งสายตาให้เจ้าหญิงไดอาน่านี่คือสายตาของคนรักกันชัดๆนะ เมืองนอกเขาก็แบบ เฮ้ย แล้วสายตานี้มันเปลี่ยนไปตอนไหน อ่ะ เรามาดูกันอย่างภาพเนี้ย เห็นไหม คือสายตาที่คิงชาลมองเจ้าหญิงไดอาน่า จะเต็มไปด้วยความรักและเอ็นดู เพราะว่าอายุห่างกันเยอะด้วยนะคะ ทั้งรักทั้งเอ็นดูนะ ตอนนั้นเจ้าหญิงไดอาน่ามีวิดีโอด้วยนะคะ ตอนนั้นเจ้าหญิงไดอาน่าทำอะไรคิงชาลก็ดูจะเห็นด้วยแล้วก็ support สนับสนุนนะ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าจิตใจผู้หญิงเนาะ ตามที่เรารู้กันก็คือ ตอนนั้นคามิลล่าก็เป็นคนแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกันด้วยนะคะ เพราะว่าคิดว่าเจ้าหญิงไดอาน่าจะควบคุมง่ายไง นึกว่าหัวอ่อน ก็เลยคิงชาลไม่น่าจะชอบผู้หญิงคนนี้หรอก ไม่น่าจะชอบผู้หญิงแบบเนี้ย ก็แนะนำให้คิงชาลไปให้แต่งแต่งไปอย่างนั้น เพราะคิดว่าถึงเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็น่าจะจัดการเจ้าหญิงไดอาน่าได้ง่ายๆนะ ปรากฏว่าจิตใจผู้หญิงเนาะ พอเห็นแฟนเก่าตัวเอง เอ้า กลับไปได้ดีกับผู้หญิงที่เราแนะนำอ่ะ แล้วกลายเป็น popular มาก ดังมากดังไปทั่วโลกเลยล่ะ ทุกคนนี่ตอนนั้น โอ้โห เห็นดีเห็นงามกับคู่ของคิงชาลกับเจ้าหญิงไดอาน่ามากๆ ชื่นชมสนับสนุน เห็นภาพของทั้งคู่ที่แสดงความรักต่อกันก็ยิ่งหวานชื่นนะคะ แน่นอน เนาะ คามิล่าตอนนั้นก็ต้องรู้สึกอะไรบ้างแหละ เฮ้ย ในขณะที่ตัวเองก็แต่งงานไปแล้ว แล้วก็มีลูกแล้วเนาะ แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าครอบครัวของคามิล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ชีวิตแต่งงานมันก็คงจะต้องมีปัญหาอะไรกันบ้างแหละ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าฉันเสียสิ่งดีๆไปหรือเปล่า สิ่งดีๆในที่นี้ก็คือคิงชาลนั่นเอง เฮ้ย แฟนเก่าฉันกำลังไปได้ดีกับ ผู้หญิงอะคนใหม่ที่ฉันเป็นคนแนะนำแล้วสวยด้วยคนเนี้ย แล้วทั่วโลกก็เชิดชูคู่นี้อะว่าเป็นคู่ที่ น่ารัก นะคะ ก็เริ่มจะทน ไม่ได้เนาะ ก็เลยเขาบอกว่าในช่วงแรกๆนะ อันนี้สังคมเมืองนอกนะ สื่อเมืองนอกเขาบอกว่า ช่วงแรกๆก่อนจะมีเจ้าชายวิลเลียมเป็นช่วงฮันนีมูน เรื่อยมาจนกระทั่งคลอดเจ้าชายวิลเลียม แล้วเจ้าชายวิลเลียมออกมาก็น่ารักด้วย หน้าไปเหมือน ไดอาน่าแบบทรงนั้นเลยอ่ะก็ยิ่งน่ารัก ก็ยิ่งกระดังกันไปใหญ่ทั้งพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวสุขสันต์ คามิลล่าก็เริ่มรู้สึกทนไม่ได้แล้วสิ ตอนนั้นชีวิตครอบครัวไม่รู้ยังไงนะ แต่ก็คงมีปัญหากันน่ะ แล้วก็เริ่มคิดถึงคิงชาลแหละ ก็เริ่มแบบ ฉันทนไม่ได้ ทนเห็นภาพบาดตาไม่ได้ สื่อทุกสื่อออกข่าวทำข่าวของครอบครัว คิงชาลกับเจ้าหญิงไดอาน่า เป็นครอบครัวน่ารักนะคะ แล้วเรตติ้งของพระราชวังอังกฤษดีวันดีคืน อะไรมันก็ดีไปหมดอะ แน่นอนค่ะ ในโลกเราเนอะ มีคนยินดีกับเราก็มีคนที่คิดไม่ดีกับเรา มันมาคู่กันนะคะ ก็กลายเป็นว่าพอหลังจากเจ้าหญิงไดอาน่าเนอะ เริ่มตั้งครรภ์ที่สองก็คือเจ้าชายแฮร์รี่ คิดว่าตอนนั้นน่ะ คามิล่าน่าจะเข้ามาตอนนั้นล่ะ ช่วงระหว่างท้องสองเนี่ย จากที่เคยหวานชื่น จากที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เนาะ กลายเป็นว่าก็เริ่มระหองระแหงกันเนาะ เจ้าหญิงไดอาน่าก็พอทราบก็เริ่มระหองระแหงกัน ในช่วงที่ท้องเจ้าชายแฮร์รี่แหละ จากที่เคยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ก็เริ่มมีเงื่อนไขขึ้นมา กลายเป็นว่าพอเจ้าชายแฮร์รี่คลอดมาคิงชาลเริ่มไม่ดีใจละ อ้าว ไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงเหรอ ก็ถามอย่างเนี้ยต่อหน้าแม่นมอ่ะ แม่นมของ คนสนิทของเจ้าหญิงไดอาน่าฟังแล้วก็ เอ้ย เหมือนกับว่าทำสีหน้าชักสีหน้าด้วยว่าไม่พอใจว่าทำไมเป็นเจ้าชายอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มระหองระแหงก็คือคาดกันว่าคามิล่าเข้ามาตอนช่วงนั้นแหละ ก็มีปากเสียงเริ่มระหองระแหงกันภายในครอบครัวไม่สุขสันต์เหมือนเดิมเนาะ แล้วยิ่งเจ้าชายแฮร์รี่มีผมสีแดงอ่ะ ยิ่งไปกันใหญ่ อันนี้ก็เพิ่งไปฟังสัมภาษณ์นะคะ จาก รายการคุยกับอุ๋ยอ่ะ ที่สัมภาษณ์คนอังกฤษอ่ะ ที่เขามาได้สัญชาติไทย น่าจะชื่อมาร์คแอปบอตมั้ง ขออภัยถ้าจำชื่อผิด คนอังกฤษคนนี้ก็เพิ่งรู้นะ เขามีผมสีแดงเหมือนกับเจ้าชายแฮร์รี่นี่แหละ รู้ไหมคะในสังคมอังกฤษอ่ะ เขาบอกว่า ตอนที่เขาเด็กๆอ่ะเขาโดนรังแกเยอะมากนะ มีการเหยียดสีผมอ่ะกระทั่งว่าเขาเป็นคนผิวขาวนะคะแค่มีผมสีแดงเท่านั้นแหละ โดนรุมสกรัมอ่ะ โดนต่อยโดนอะไรจนเขาต้องไปเรียนมวยไทยเรียนยูยิสูอ่ะเพื่อปกป้องตัวเองอ่ะป้องกันตัวเองอ่ะ เขาบอกเฮ้ยผมสีแดงนี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะคือเมืองนอกที่โดยเฉพาะอังกฤษเขาไม่ชอบกัน มากกว่าผิวสีอีก เขาบอกผิวสีทำไมไม่โดนแรงเหมือนคนผมแดงเขาบอกว่าคนผิวสีเขามีพรรคมีพวกไง พวกเขาเยอะ ลองมาทำคนผิวสีรังแกนะ โอ้โหคนผิวสีเขาก็ไม่ยอมอ่ะเขามีกลุ่มก้อนเขาเยอะที่จะ เรียกร้องสิทธิเสรีภาพของเขาในขณะที่คนผมแดงอ่ะเป็นกลุ่มคนเล็กๆอ่ะ ไม่มีใครเข้ามาเรียกร้องหรอกมีแต่คนตลกขบขัน เป็นงั้นไปก็เลยนึกถึงเจ้าชายแฮร์รี่เลยอ่ะก็ แสดงว่าเจ้าชายแฮร์รี่ก็คงเกิดมาแบบมีปมเหมือนกันนะ หนึ่งใครไม่รู้ไปสร้างปมจริงไม่จริงไม่รู้แต่สร้างปมว่าพ่อไม่รัก สองผมสีแดงมาจากเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็มาจากผมสีแดงด้วย ก็คิดไปที่เจ้าชายแฮร์รี่เขียนหนังสือ The Spare นั่นน่ะ ก็คงเป็นปมอะไรใน วัยเด็กของเจ้าชายแฮร์รี่เหมือนกันนะที่อัดอั้นออกมาแล้วก็เลยกลั่นกรองออกมาเป็นหนังสือเล่มนั้นน่ะ นะคะก็คือคนในวังนี่ก็คือมีปมไปคนละแบบอะเนอะคนละอย่าง สุดท้ายแล้วชีวิตรักของเจ้าหญิงไดอาน่ากับคิงชาลก็จบลงอย่างที่เห็นแล้วสุดท้าย ก็กลายเป็นคามิล่าได้ครองรักกับคิงชาลก็คือฉันมาทวงของฉันคืน โอ้ใครเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าก็ยากที่จะทนได้เนอะอะไรเอาฉันมาอยู่ในเกมเธอทำไม แต่คลิปนี้ทำขึ้นมาก็เพื่อ จะบอกว่าไม่ใช่ว่า คิงชาลไม่รักเจ้าหญิงไดอาน่านะรัก หลายคนเลยเขียนคอมเมนต์เข้ามาในสื่อเมืองนอกบอกว่า ในความสัมพันธ์ของ คิงชาลกับเจ้าหญิงไดอาน่าถ้าไม่มีคาเมล่าเข้ามาคิดว่าน่าจะยังรักกันหวานชื่น เนาะ อ่ะก็ทุกคนดูคลิปนี้เราคิดเห็นเหมือนกันกับ โซเชียลเมืองนอกไหมถ้าไม่มีคาเมล่าคิดว่า คิงชาลจะยังครองคู่อยู่กับเจ้าหญิงไดอาน่าด้วยไหม แล้วเขาคิดกันเลยเถอะไปว่า เผลอๆนะ ถ้าไม่เกิดเรื่องคามิล่านะ คิงชาลก็ยังจะ ครองคู่อยู่กับเจ้าหญิงไดอาน่าและเจ้าหญิงเคทไม่ได้เกิดหรอกเผลอๆเจ้าชายวิลเลียมก็ไม่เลือกเจ้าหญิงเคทด้วย เป็นอย่างนั้นไปเลยอ่ะคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็มาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะขอบพระคุณที่รับชมนะคะ